สวัสดีครับ วันนี้เราไปช่องหมูปิ้งแตงกวาดองนะครับ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปที่เสม็ดนางชีนะครับ จังหวัดพังงานะครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกันกับผมเจกแม่ครับเรานะครับ ก็ขออนุญาต เล่นหลาย ๆ บทเพลงที่ ตัวพวกเราภูมินเองคิดถึงนะครับ แล้วก็คิดว่าหลาย ๆ คนก็คาดหวังที่อยากจะฟัง ในสถานที่แห่งนี้เราเดินทางกันมาไกลนะครับ บางคนเกือบพันกิโล และบางคน มามากกว่าพันกิโลนะครับ เพื่อมาเจอกันที่นี่นะครับมันประกอบไปด้วยทั้งผู้คนสถานที่ แล้วก็ จังหวะและเวลานะครับ ขอ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของเพลงและบทเพลงของเรา
ว่า
แล้วก็แทนก็มาจากตัวผู้หญิงคนหนึ่ง
ขณะนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองกระบี่ครับ
แล้วก็บทเพลงนี้คือบทเพลงที่มีอิทธิพลต่อผมอย่างมากมันเป็นเพลงที่พาผมออกเดินทางจนถึงทุกวันนี้นะครับ หลายๆคนคงจะลืมมันไปแล้วแต่บทเพลงนี้ยังฝังอยู่ในใจผมเสมอมาแค่ไม่ค่อยได้ร้องมันเท่านั้นเอง
Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore.
A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil soundscape of this coastal escape. Let the music guide you into an untouched paradise, where stress dissolves like footprints in the sand.
ได้หรือเปล่า อย่างน้ำแดงไม่ได้หวานเป็นน้ำตาลต่างหากที่ทำให้มันหวานและความรักก็เช่นกันเป็นความทรงจำต่างๆที่มันดูแย่ เธอก็แค่วางมันเอาไว้เรื่องราวใดๆที่มันบั่นทอนแล้วเธอลองคิดทบทวนถึงตอนก่อนที่ความหลังมันจะจบ ฉันแค่เป็นห่วงว่าฉันนั้นรักฉันไม่อยากรักเธอ เธอแค่ไหน ว่าจะพบกันว่าจะรักกันมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วถ้าเป็นแบบนี้มันจะดีหรือ เธอจะไม่เหลือแม้ความทรงจำให้ของโลกใบนี้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
มันไม่ได้ผิดไหลทั้งบางช่วงเวลาคุณจะคิดถึงที่คุณผ่านพ้น
ทางหลวงชนบทกระบี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
มันอาจจะเป็นผู้คนอาจเป็นสถานบางแห่งหรืออาจจะแค่เรื่องราวเรื่องหนึ่ง
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทกระบี่ มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
แต่ให้ความคิดถึง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
คง ไว้ให้เดิมส่วนคุณทั้งหลายก็ต้องเดินต่อไปไปอย่างใจที่หมาย ก็ต้องมารอวันเวลา จนมารู้สึกว่าเรามันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่ แล้วมีตอนมีแรงไม่ได้ไปไม่รู้ว่านั่งกินดูโคเสีย ฉันอยากจะย้อน กลับไปแก้ไข กลับไปใช้
ดูเวลาถูกไหม ซึ่งอยากให้หอนาฬิกาที่นครเป็นเหมือนที่เชียงราย พี่ว่ามันสวยดีนะ มีเฉียงด้วย มีเฉียงด้วย
หลายๆคนเดินทางมาถึงตรงนี้เป็นระยะทางที่ไกลมากนะครับ
วะ
ไม่ใช่ระยะทางจากห้องพักไม่ใช่ระยะทางจาก บ้านมาที่งานแต่เป็นระยะระยะทางทั่วทั้งชีวิต
แวะทานข้าวสักครู่นะครับ
เด็กบ้านนอกอย่างเราเราหลายคน
อาเรียเป็นอะไร
ผมขอ น้องเจ้าเป็นคน เอาสา อยู่แสนไกลคนละฟ้าแค่เพียง แต่ใจแม่อยู่เคียง ยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่จันส่องแสง เชิดชัย ยามที่ลูกของแม่หมดไฟฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที ยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่
อ๋อเนี่ยรถ ถามเขาดูดิ
ขึ้นที่จะขึ้นไปคาเฟ่ไอเบ โอเค ค่ะค่ะ
ถึงแล้วนะครับ หาที่จอดรถสักครู่นะครับ
ข้างล่าง
จะพาขึ้นรถไปชมวิวนะครับ
ข้างบนใช่ไหมครับ ที่วิวเสม็ดนางชี ไม่นั่งข้างหลังนะครับ
ทางตรงนี้มัน
This is Penang.
น้องเซล อะไรครับ ไป
แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมากเลย
ห้าขึ้นบอก
ไปข้างหน้า อ่าเลือกเลย สบายไหมนั่งข้างหน้า เนี่ยคาเฟ่เบวิว ไหนคุณแม่ ไปคาเฟ่เบวิวน้ำไปหน่อย ตรงเลย นี่นี่นี่ป้ายป้ายเขาเขียนไว้เอาขึ้นไปเลย นั่นไง สวยไหม วิวเสม็ดนางชี นี่ไง สวยอยู่นะ
นี่ตรงนู้นคืออะไร
สกายวอล์ก
ไปไหม
ใช่ สวยนะ แล้วถนนที่เราไปเมื่อกี้มันขึ้นทางไหน ทางนี้ใช่ไหมอ่า อ๋อใช่นั่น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 นะ ชม
อะไรสมดุล
อ่าเจอแล้วครับน้องลีนเป็นไงบ้าง
สติจะไปแล้ว
สติจะไปแล้ว
ไปค่ะ
เป็นไงครับ ถ่ายภาพ
และนี่คืออาหารที่เราจะมากินในมื้อเย็นวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไข่ สปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น coffee orange อันนี้อเมริกาโน่ก็แต่ว่าจริงๆอ่ะยังมีอีกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาก็ต้องรอไปก่อนเราจะมารีวิวให้ดู
ค่ะ อ่า
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาเพิ่มแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นโกโก้ของพี่ชายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแตงโมปั่นของดิฉัน
ครบหรือยังคะอาหาร
งาน
ยังเหลือพิซ
ยังเหลือ
ซ่า โอเคค่ะ
เราทาน
อันนี้นะคะก็จะเป็น จะเป็นวิวของคาเบวิว จะเป็นวิวของเสม็ดนางชีด้วย
ด้านหน้าใช่ไหมครับลูกไป เราไปดูวิวกันหน่อย นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเยอะแยะใช่ไหมครับสถานนี้ นี่ไงเป็นวิว อันนี้เป็นเป็นทะเลฝั่งอะไรลูกฝั่งอันดามัน อันนี้มีสกายวอล์กด้วยเห็นไหมสกายวอล์ก
แต่ว่า
อันนี้มาดูฝั่งนี้ไป
เราไม่ได้
พาผู้ชมไปดู เราจะมีงบประมาณมาใช่ไหมอ่ะไปเดินไปพาผู้ชมเดินดูวิวที่ร้านหน่อย อ่ะเดินไปเรื่อยๆเลยเดินตรงไปเลยครับ เนี่ยเดินไปให้สุดตรงระเบียงอ่ะ เนี่ยทางเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูวิวกัน อันนี้ก็เป็นวิวเสม็ดนางชีข้างหน้า ใช่ไหมครับข้างนู้นก็จะเป็นลานจอดรถโอ้เราจอดรถอยู่ จำได้ไหมตรงลาน อ่ะ อันนู้นก็จะเป็นวิวอีกวิวหนึ่งที่ขึ้น อีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชม
มันเป็นโรงแรม
เป็นโรงแรมที่พักด้วยอืม แค่นี้ มันก็จะมีจุดชมวิวแค่เนี้ย ประวัติ ประวัติเขาบอกว่าอะไรนะ มีพระ มา จำพรรษา แล้วก็มีแม่ชี เอา น้ำไปถวายเอาไว้พร้อมถวายเพลพระใช่ไหม แล้วก็คราวเนี้ย อ่า ชายผ้าของแม่ชีอ่ะ มันเปียกน้ำ ซึ่งภาษาใต้เขาเรียกว่าเม็ด เม็ด เม็ดผ้า เม็ดผ้า ภาษากลางก็เรียกเสม็ดใช่ไหม เออ ก็เลยเป็นเสม็ดนางชี เหม็ดผ้าคือ เอาผ้าขึ้นมาเหน็บอย่าให้มันเปียกน้ำอ่ะ อันนี้ประวัติ นู่นดูมีเกาะเยอะนะ ถ้าสึนามิมามันก็ไม่ถึง เพราะว่ามันจะติดเกาะ ใช่ไหม ติดเกาะเล็กเกาะน้อยอย่างเงี้ยมันก็จะติด มันก็จะเข้าไม่ถึง แล้วก็มีไม้ป่าโกงกางที่ไว้ดักน้ำด้วย ดูดิ โอ้วิวสวย สวยดีนะ อันนี้ก็เป็นน้องนางข้าว Hello อืมน้องทักน้อง
Ada.
ค่ะ Hello Where you come from?
Oman.
อ๋อ
Oman.
Yeah. Yeah, hi.
Hi. It's so Judge.
Hello.
Say hello.
Say hello.
Say hello.
Say
ที่ร้านก็มีเค้กให้ด้วยอร่อย
อร่อยด้วยนะครับ แล้วก็มีกาแฟใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านใน มีห้องน้ำ มันปิดอย่างนี้ใช่ไหม ห้องน้ำสองห้อง แล้วนู่น เจ้าของช่องอีกคนหนึ่ง ไม่เอาแล้ว วันนี้คิดอยากทำช่องใช่ไหม น้อย